ปฏิบัติการช่วยปลาคืนสู่แม่น้ำ ไม่มีความเชี่ยวชาญด้วยกลัวมันยักเอา พร้อมนะ เฮ้จูด ขับรถพลัดหลงเข้ามาบนถนนสายที่มันเป็นเหมือนเขาวงกตของป่าแสมป่าโกงกาง แต่ผมไม่รู้สึกว่ามันเสียเวลาแต่ประการใดเลยเพื่อนว่าไหมจูด เออมีคนก็ถามมาว่า ไอ้จูดคือใคร บางคนก็ถามว่าผมคุยกับอะไร อันที่จริงคำถามนี้มันถามได้ห้ามิติเลยนะ จะถามว่า ไอ้จูดคือใครก็ได้ จะถามว่าไอ้จูดคือเมื่อไหร่ when ก็ได้จะถามว่าไอ้จูดคือที่ไหน where ถามว่าไอ้จูดทำไม why แต่วันนี้ขอตอบมิติแรกก่อนว่าไอ้จูดคืออะไร นี่ครับคือไอ้จูด กีตาร์ตัวนี้มีชื่อว่าไอ้จูด ถนนเส้นนี้ จะพาเราไปถึงไหน แม่น้ำสายนี้ ไหลหลั่ง ไปสู่หนใด ทุ่งนาแดนนี้ ใครหนอเป็นคนปลูกเอาไว้ เด็กน้อยเหล่านี้ หนูหนูอยู่กันยังไง นะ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 ไปดีกว่าไอ้จุด เด็กน้อยเหล่านี้ หนูหนูอยู่กันยังไง นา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  สงสัยไปเสียทุกอย่าง วิธีเส้นทางใครบ้างไม่อยากจะสบาย แต่โลกของเรา มีให้ไม่ได้ทุกอย่าง เงียบสงัดมืดสว่าง ต้องแลกมา ด้วยความวุ่นวาย ความวุ่นวาย วอดวาย อ๋อ ผมเช็คสายตาดูเฮ้ยสองข้างมันชัด ไม่เท่ากันว่ะข้างซ้ายมันเบลอกว่าว่ะ กฎข้อที่หนึ่งของความสุขของการเดินทางคือ สายตาต้องแจ่มใส ไม่งั้นก็ จูดเองก็นอนอยู่กับบ้านหลับตาจินตนาการเอาก็ได้เลยใช่ไหม จะเล่าให้ฟัง เพื่อนกูเขาชอบเครื่องเสียงมากโอ้โห ลำโพงเป็นล้าน Amplify เครื่องเล่น Turntable รวมกันแล้วแบบหลายล้านบาทเลยอะเอาแค่สายลำโพงนะ เมตรหนึ่งสองสามหมื่นบาทอะ คือเครื่องเสียงเขาแบบสมบูรณ์แบบมากจุดประสงค์คือเพื่อให้ เมื่อเปิดแผ่นเสียงเปิดซีดีเปิดเสียงออกมาแล้วแบบเสียงมันสมจริงคมชัดที่สุดแต่เสร็จแล้ว เพื่อนกูหูมันตึง จบไหม ผมเนี่ยมีเสียงรบกวนในหูเนี่ย จบไหม กฎข้อที่หนึ่งของความสุขในการฟังเพลงคือ สุขภาพหูต้องดี กฎข้อที่หนึ่งของความสุขในการเดินทางคือสายตาต้องดี เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่มีคุณค่าที่สุดต้องบำรุงรักษาที่สุดเนี่ยคืออวัยวะของเราเอง ฟังเพลงต้องดูแลหูเล่นดนตรีดูแลหู เดินทาง ดูแลสายตาดูแลลูกในตาของเราให้ดีที่สุด เขาถ่ายอยู่เหรอ นั่นไง ท้องฟ้า นี่แหละตัวฉัน ไม่อาจอยู่คำฟ้า ไม่เหมือนดวงตะวัน นั่งได้ไหมวะเนี่ย นี่ตะโคลงตะปูตามตูดแน่ๆเลย นั่นไง แม่น้ำ นี่แหละตัวฉัน ไม่อาจหยุดสายน้ำ ที่ทอดยาวสู่ฝั่งฝัน เห็นคนพายเรือไหมจุด เห็นแล้วมันสงบเย็นดีเนาะ แต่กูเศร้าใจว่ะ เศร้าใจเวลาแหงนมองท้องฟ้า เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลามองท้องฟ้าแล้วมันไม่ใสกระจ่างสีครามเหมือนเมื่อก่อนเลย เมฆสวยๆก็ เห็นแต่อะไรรู้ไหม แต่นี่กูเห็นแต่หยักไย่ หยักไย่เต็มไปหมดเลย ไปหาหมอ หมอเขาก็บอกว่า อายุปูนนี้แล้วลุง โอ้โหหมอเรียกกูลุงนะ เขาบอกว่ากูเป็น วุ้นในตาเสื่อม รักษาไม่ได้ ต้องอยู่กับมันไปชั่วชีวิต โอเค อยู่กับมันชั่วชีวิตก็ได้วะ แต่กูก็ต้องหาทางทำอะไรบางอย่างเพื่อให้อยู่กับมันแล้ว แล้วอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขอะ สุดท้ายกูมีวิธีเว้ย มีวิธีที่จะมองอะไรที่คิดว่ามันเบลอๆไม่ชัดเนี่ย กูมองจนชัดจนได้อะ วิธีของกูคืออาศัยความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ ยกตัวอย่างอ่านหน่อยพอดีเลย มีนกอยู่กลุ่มหนึ่ง ล่องลอยบินวนอยู่บนท้องฟ้า มึงว่านกอะไร มึงเป็นวิญญาณเนี่ยเหาะไปดูใกล้ๆได้ไหม กูไม่มีกล้องส่องทางไกลอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่นกปากห่าง มันคือนกกระทุง รู้ได้ไงเหรอ รู้ได้ก็เพราะ เห็นได้ชัดก็เพราะ ความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ ผมมีรุ่นน้องชื่อลุงโลจจุกมงคลเจ้าเอเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนกเขาพาผมไปเรียนรู้เรื่องนกพาผมออกไปดูนกภาคสนามมีหนังสือให้ผมดูว่าถ้านกกระทุงนะรูปร่างมันเป็นอย่างนี้ ไปดูของจริงเวลามันบิน มันบินท่าร่างมันเป็นแบบนี้ มันอาจจะดูคล้ายนกปากห่าง แต่ข้อมูลอีกอย่างนึงที่สำคัญคือถ้านกปากห่างเนี่ยเวลามันบินมันล่อนเนี่ยนะเราจะเห็นขามันเหยียดยาวเลยหางมันออกมาเลยแบบมันเหยียดขาเท่มากเลย แต่ถ้าเป็นนกกระทุงเนี่ยขามันสั้น พอขามันสั้นเวลามันบินมันเหยียดขายังไงมันก็ไม่พ้นหางเพราะฉะนั้นเกิดความแตกต่างแล้วดูไกลๆก็พอรู้แล้วว่าไอ้แบบนี้ไม่มีหางโผล่มานั่นคือนกกระทุง นอกจากนี้เรายังต้องมีข้อมูลมีความรู้สะสมมาไว้ในหัวเราคือ เราอยู่ละแวกไหนอยู่ใกล้หนองใกล้บึงใกล้แหล่งน้ำและยิ่งถ้าอยู่ชายฝั่งทะเล นั่นละสามารถจะ อนุมานว่ามันคือนกกระทุง และถ้าเรามีประสบการณ์มากพอความรู้มากพอความเข้าใจมากพอ เราเห็นมันทั้งที่ไกลลิบนะแต่เราเห็นมันชัดในในในสมองในจิตของเราเลยว่านั่นคือนกกระทุง นี่จะบอกให้จูดถ้าเป็นรุ่นพ่อกูไกลกว่านั้นอีกเว้ย เห็นบินอยู่เนี่ยเขาบอกได้เลยเนี่ยอ๋อลูกนั่นน่ะนกกระทุง ถ้ายิงมันมาได้นะ ปากมันเนี่ยเอามาทำไม้เกาหลังปีกมันเอาไปทำพัด แล้วพ่อกูยังเห็นชัดไปถึงรสชาติสัมผัสได้ถึงผิวพรรณของมันเลยเขาบอกว่าอ๋อ ปากไปทำที่เกาหลังปีกไปทำพัดเนื้อมัน เนื้อมันหยาบว่ะ เนื้อมันคาวว่ะ รุ่นนั้นเขายังยิงนกกินกันอยู่ครับ สิ้นสุดเขตเทศบาลตำบลบางตะบูน กรุงเทพ เขามีถนนข้าวสารใช่ไหมไอ้จุด ขอนแก่นเมืองอีสานบ้านมึง เขามีถนนข้าวเหนียว บางตะบูนมีนี่เว้ยถนนโอ่ง